แต่ว่าตอนนี้ของเท
นี่ก็ของแท้นี่
ไม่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 นี่ตอนนี้ของดี
นี่นี่ของแท้ใช่
เห็นไหมทุกคน
จริงตอนนี้เดี๋ยวผมมาจะเอาหลบไปนะทุกคน
เออใช่ของมันนะนี่นะทุกคน
ไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็นี่ทุกคนแบบยาว
Sorry ass D J.
แง่โย่วัดสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด มันหยบหลังบ้านเขาได้หลาย เอฟ ซี เออในตัวอย่างเขาเหล่านี้แต่ตัวอย่างนี้ก็บอกว่าเขามาเอาได้นี้เขาไม่คิดคิดนี่เขาให้เพลง เอฟ ซี เออแล้วขนาด เอฟ ซี ได้มึงเห็นมาเจอพวกนี้แล้วลงมาดูนี่ฮือ ของรอยเพนี่ เอฟ ซี เลยนี่ อืมก็ไม่สนใจทีอ่ะนี่ ฮึนี่เห็นไหมทุกคน ทั้งดงเลยเดี๋ยวมึงเห็นได้ใจมึงมาขุดเราไปหมดเลย เอฟ ซี โลเขาลักเอหมดเจ๊กหมด เอฟ ซี เดี๋ยวขนาดเดี๋ยวมึงเห็นจะพาให้น้องๆเลยว่าในสวนยางนี้มีสักกี่ต้น เอฟ ซี แล้วหลายคลิปที่มึงเห็นลงนั้นพบดงนังเพฉะนั้นก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกดติง แล้วตามมาเลยเดี๋ยวมึงเห็นจะพาเลยก่อนเดี๋ยวมึงเห็นจะค่อยกดทีหลัง เอฟ ซี หันทางไปก่อนนะตอนนี้มานะ
ใช่
โอเคมา เอฟ ซี มามามา แต่ว่าตอนนี้ของเท
นี่ก็ของแท้นี่
ไม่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 นี่ตอนนี้ของดี
นี่นี่ของแท้ใช่
เห็นไหมทุกคน
จริงตอนนี้เดี๋ยวผมมาจะเอาหลบไปนะทุกคน
เออใช่ของมันนะนี่นะทุกคน
ไม่ไหวนะทุกคนแล้วก็นี่ทุกคนแบบยาวความละเอียด
อร่อย ดังพี่ใช่ไหม
โอ้โหทุกคน
มาด มาต้องดังแล้วแบบว่า สวัสดีครับ
โอ้โหทุกคนนี่
เราเจอแล้วมาเออนี่ไม่ทุกคนแต่ของนี้ของเท
ใช่ใช่ใช่
นี่
นี่ทุกคน ดังจริงทุกคนเฮ้ยว่าได้แล้วทุกคน
มึงมา ถ่ายเม็ดก่อนมึงอย่าถ่ายน้องๆแล้วเมื่อกี้
ได้แล้วทุกคนเฮ้ย
เห็นไหม เอฟ ซี เออ
ใช่เลย
ทีนี้มาทำให้มันแตกหน่อนะมันนะ
ใช่
ทำให้มันแตกหน่อเยอะๆนะนี่มันขุดเลยหมดเลยแถวนี้นะเพราะว่าแถวนี้มันจะต้องแบบ
ใช่เอาหมด ลูกจงอางนะทุกคนนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็สวยนะทุกคน
นี่นะครับพี่น้องครับ ตามหมามานั่นเรงนั่นต้นนี้ของแท้งมาดเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้แล้วมาเด้อ
ละเอียด ตอนนี้ดังกัน
เนย ได้เพลงมาแต่ตอนนี้สวนมาดูหรอ
เออตอนนั้นแหละผ่านตอนนั้นเหมือนอุดปั๊บทุกคืน
อ มจัดไป เอฟ ซี มาด
มันมาเจอแล้วที่ตามมาพัฒนานี่ต้นกันปีนี่
คุณไปเลยพาพาพาสิ อืมมาด
สวยด้วย
มาด นี่มันเป็นจงอางแบบเหลี่ยมนั่งมาเนอะ
ใช่แบบแหลมแล้วก็แบบแบบใบเยยนะมีสองสามแบบดูนี้
แบบแหลมทุกคน ไปลักไกเลยนี่มาขุดให้ชาดเลยมา
นี่ลูกมัน ขุดขุดนี่ลง
ขุดให้ชาดเนี่ยบอกเคยมาดู
กัน
นั่นเล่งหมดโลงมานี่มันเป็นแบบไหนนี่มันเป็นแบบขาวน้อยมาดู
ใช่มันสวยมากมันเด้อ
ขาวน้อยรอจะจิกหมดนี่เขาบอกให้เรามาเราเรามารับทรัพย์เลยมาเนาะห้างมาด
เฮ้ย
ต้นนี้ของแท้มาด
เฮ้ย
ของแท้กัน
นี่อะไรทุกคนนี่
จัดไปมาด
เฮ้ย เจอแล้วทุกคน
สามพันแปดล้านมาด
เงียบเงียบ
นี่กัน
ใช่ตอนนั้นสวย
ไม่มึงมาดอย่าไรฮะขุดเลยขุดก่อนเดี๋ยวทูน
ไปให้พี่ชมก่อน
เอาได้
เรามาเจอดงจงอางนะทุกคน
อืมมึงมาต้องแคบขุดเดี๋ยวมันทูนเทียงมาเออ
จงอางในป่ายาง
ต้นอื่นไม่รู้แต่ต้นนี้ของเทพที่เออ
นี่มาได้ต้นดังเลยทุกคนเฮ้ย
นี่
แพ้แล้วนะพี่
พี่น้องครับ พบแล้วครับที่ตามหามาสองวัน
ไปครับ
ครับที่ลืมไว้แล้วก็หาไม่พบ
ตอนนี้ดังไหมทุกคนนี่
ไหนมีพาไปได้ดิ ไหนต้นไหนลาว
ไม่รู้
ไม่ใช่ก็หาจงอางมัดมาหาในหัววะ ลาบเลยมัด
ไหนมีไม่ตรงอื่นนี่
ไม่รู้มัด
ไม่น่าจะมีนะ
นี่มาตรงนี้ด่างลายหินอ่อนลงมาดู นี่พี่ตรงนี้ก็จะเก็บหมดเลย
มาเอาเล็บขุดก่อนทุกคนเลย
ขุดขุดประมาณขุดขุดท่าอะไรเยอะ นี่พี่ นี่นี่ทุกคน
เราก็จะเดินหาแล้วทุกคน
อ๋อหล่อกันละเออันนั้นของแท้เลยมาเด้อ
ตรงนี้แหละ
นี่นี่ทุกคน
นี่อันนี้แหละมาก็จะขุด
อันนี้เลยทุกคนนี
นี่ทุกคน อันนี้คือของจริงขุด
่ เดี๋ยวทุกคนเลยดิ
จริงลายจริงบังเอียด
อืมอันนี้ด่างจริงนี่ด่างจริงอันนี้ของจริง
นี่ดังจริงนะไม่ใช่ดังปลอมช่วย
จัดเลยมาจัดเลยจัดเลยเดี๋ยวมึงถ่ายให้ก่อนมาขุดเลยมาเอา
โอเค มาขุด แล้วทุกคนเออ
อืมเรียบร้อยนั้นอืมเอาถือไว้กันนั้น มันให้แบบนั้นเลยเอฟซี
อืมแบบนี้ทุกคน
มึงมาเก็บไปหมดตู้หลุมเลย
นี่ ด่างที่อยู่
ใช่แล้วหมัดของเท
ช่วยสามพันแปดแล้วทุกคน
สามพันแปดแล้วลาว
เห็นไหมว่าโอ้ตรงนี้ด่างจริงเลย
นะครับทุกคนเห็นไหมตรงนี้เป็นดงเลยครับทุกคน
นี่ให้ดูข้างล่างนะ
ใช่นะครับจะเก็บเลย
นี่ข้างล่างก็จะเป็นแล้วกันนี้ก็ลายเหมือนกัน
อ๋อมาดูนี่มาตัวนี้ก็สวย
อืม อ้าว
สวยหมดเลยมาดูนี่
ทำไมมาสวยงาม
ตามหามานานเดี๋ยวนั่งมาแล้วโอ้ตัวนี้สวยมาดู
มันจะขูด
นี่ทุกคน
ขูดทุกคนเออ
โอเคเดี๋ยวงั้นเอาตัวนี้ก็ได้มา เอาปลูกให้สวยๆ
ตามหามานานนานทุกคนเออ
เอฟ ซี นี่บางมาดอันนี้ของจริงกว่า
น้อย
สวยหนาดเอามาถือไว้ก่อน
อืมสวยกันนี่นะ
นี่หมัดมันเพลงหมัดกุดแล้วไปหมดนี่
ใช่
เพราะว่าเราจะไปฟอร์มใส่ถุง ใส่เท่เล็กๆครับสิ
ทุกคนเออ
โอ้โหก็ลักกะอีหมดนี่สิ
มา นี่ทุกคน
เดี๋ยวมึงจะพาน้องๆเดินเลยนะเผื่อเจอจงอางด่างนะทุกคน
เดี๋ยวเออหนังเนี่ยเดินเดินอีก
เนี่ยแถวนี้แหละหมัดหาอะไรก่อน
เดินขาขา
ใช่
ขยายขาขา
ขยายสาขาเลยใช่ไหม
เดินให้กว้างขึ้น
เนี่ยกำลังอะไรนี่
พอเจอต้นดังก็ต้นหลามันเหยียด
เราต้องเดินให้เข้าแค่ใต้ถุนบ้านเขาละกินเลย เผื่อพบลูกปืนบ้างไหมพี่อืมไม่ใช่
เดี๋ยวเจอต้นดังอะไรมึงเหยียด
ได้ได้ได้มึงมาจัดไป
นี่ทุกคนเห็นไหม
แต่ว่าส่วนมากมันจะอยู่เป็นดงนะพี่
นี่
มัน พอไม่พระแล้วไม่พระเลยมาเด้อพอพระแล้วมันพระนั่น ถ้าไม่พระก็ต้อยมัมใช่ไหมมัด ฮะ อ๋อนั่นแรงมัด ฮือ เออเจอแล้วครับพี่น้องครับ แกวกไปแกวกมาครับพี่น้องครับพังกันแล้วครับ อือ อ๋อพอเดินมาแถวนี้ไม่พระเลยมาเด้อ ไม่เจอเลยครับเรามาเจอกับหนอทือแล้วพี่เออ หนอทือด่าง ซึ่งเราจะไม่เอานะครับเราจะหาจงอางโดยพี่ จงอางนี่คือพญาจงอางคือเป็นต้นไม้นะ เป็นต้นไม้นะครับที่เขาฮิตกันนะครับ ไม่ใช่พญาจงอางนู้นนะ เอฟ ซี นะ อือหือทุกคน มึงเหยียดพบกับกล้วยน้อยเราทุกคนเออ มึงหมัดมึงเหยียดพบกล้วยแดงอินโดเรามาเด้อ มึงหมัดแรงคนเดียวเลย เอฟ ซี เออนู้ เหมือนกันเลยมึงก็แรงคนเดียว อือหือไม่ตายเถอะพระเจ้า อือหือเดินถองร่องแล้ว เอฟ ซี เออไม่ทะ สงสัยมันยังร่องนั้นร่องเดียวมาเด้อ ร่องอื่นไม่พบเลยจริง ห้างมาพบแล้ว มึงมาด พบแล้วร่องหนึ่ง อ่าตรงนี้ บรรยากาศดียังไม่ด่างเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้นหนึ่ง ตรงนี้ยอมหนึ่งหมัด ตรงนี้ยอมหนึ่งกัน เอฟ ซี ต้นแม่มันตรงไหนก็น่าจะขุดใช่แล้วนะ เต็มจะหาแล้วว่าเจอต้นด่างไหมนี่ตรงนี้ยอมหนึ่ง ตรงนี้ก็ยอมหนึ่งหมัด โอเคนี่ก็ยังยอมหนึ่ง นี่ทุกคนเช็คๆหมดนี่ มึงหมัดแต่นี้ก็เยอะนะ ตรงนี้ก็เยอะนะเดี๋ยวหมัดมาขุดเลยนะ เฉียดไปหมัดเดี๋ยวมึงจะหาอะไรตั้งไว้ก่อน คือทุกคนถ้าว่าเราตาไม่ดีพอนะ บอกเลยนะหูขอบ เราต้องเล่ดีเอฟซีเวลามาหาของในป่ายาง มันอันตรายมากนะ จงอางมันเยอะนะครับทุกคน น่าทุกคน เนี่ยจะพาเล่เลย พาเดินเลยตามสายนี้แหละ อือ ตอนนี้มันเดินมาสองร่องนะเราก็ได้เจอกับสอง สองกลุ่มนะกลุ่มที่ว่าเล็กๆกับกลุ่มที่ว่า ใช้ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไปแลโสดที่สามกันนะ ว่าพระไหมนะ โสดที่สามนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเรื่องหรือเปล่านะ บังมาด เจอแล้วบังมาดที่ตามมามานานแทนนาน นี่บังมาด เจอแล้วลาว เอฟ ซี ดัง ดังจริงบังมัดมาเลย อ่าฮะบังมาดจริงดังจริง ได้แล้วบังมัดเออดังแล้วก็สวยกันโดยอมเนียน อือหือ เอฟ ซี เออ อือหือ หล่อสวยแก่ตายทุกคน อือหือใครสนใจทักมา ถ้ามันเป็ดแล้วลาว เอฟ ซี นี่ไอ้ไม้ด่างจริง นี่ยังมัดมาเลย มัดมาขุดได้หมดเลยยอมนี้นะ เดี๋ยวก็พาไปใส่ทางนะพอรวมๆกันมันสวยดู นี่
โอ้โหตอนนี้
มาด หันไหนกันนี่มาเลยมาดนี่กัน หันตรงนั้นก็เลยก็รู้หมดเลยไหม
โอ้โหทุกคน
เดี๋ยวมัดมาได้ต้นดังนี่ก่อน อื
ด่างก็สอนเลยนี่ทุกคน
นี่ด่างเยอะนัดออกมาเดินทางนี้
ตัวหน้าจะตายไปนี่
ก็ลักไอ้เรื่องมาใช่นี่ อ๋อโอเค
มันโผล่ขึ้นมาบนดินนะทุก
ใช่นะครับเพราะว่ามันลอยนะครับ นี่ยังไงถอนเลยนะ สวยทั่วไปนะเราพาไปใส่กอร่วม
แล้วทำไมเลยยังมาเดี๋ยวเอากระลักอีก
ใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันมึงหมัด
หรือว่าเอาไปทำเยอะยังไง
ดีดีกว่าไว้อยู่ที่สวนยางมาเลย
เอาไปปลูกเดี๋ยวก็ตัดหญ้าเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวไป
ไม่มันขึ้นมาลาวมันเนาะ เนี่ยทุกคนตอนนี้ด่าง
ไหน
นี่หมัดด่าง
มันเห็นว่าด่างทุกคนเลย
นั่นนั่งหมัด
โอ้ทุกคนนี่
อืม
นี่ทุกคนอ่าเราได้ต้นเล็กต้นืด่างทุกคนเลย
อ มเห็นแล้วไหมซีเห็นไหม นี่สิ อืม
เห็นไหมว่ามันมีแบบนี้
ตั้งยอมไม่เจออืม
นี่นี่นี่
มัดว่าบางเหตุปล่อยหลบหลบหลบถึงว่าพังก็เลยตั้งยอมเลย อืม
นี่ลูกมันทุกคน
อืม ใครที่ว่าไม่เคยได้นะครับทุกคนถ้าเก็ตมาสามพันแปด
ใช่
เนี่ยลาวบางเหตุ
หรือว่าทักมาหรือว่ามันเกิด
เห็นไหมทุกคน สวยนัดพญาจงอาง
ไหนตรงไหนที่มันเห็นว่า
แล้วหมัดไม่มาหมดทีนี้
ไหนตรงไหน
นี่หมัดก็เลย หมัดไม่เห็นนะพื้มัน
เห็นนะ
มันนั่งพีนี่หึ
ไม่ต้นตรงไหนที่มึงเห็นว่าแบบนี้
นู่นตรงนู้นยอมเล็กหมัด
มุมไหน
นี่มุมนี้มาเร็วยอมเล็กแต่ว่า
มาจะเอาไปสะสมทำให้กระถางใหญ่เลยมึง
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็สวยเองมาเลย
แล้วมันก็จะแตกความสวย
เนี่ยแถวนี้หมัดยอมเล็ก ในเดฟสิ
อันนี้เราก็มาตามหาจงอางทุกคน เราก็ได้เจอแล้ว
อ่ามึงอย่าลืมที่แล้วมาเลย
เนย
เดฟสิมึงมึงอย่าลืมที่แล้ว
เรียบร้อย
ยอมเล็กยอมเล็ก
เรียบร้อยแล้วทุกคน
ยอมเล็กยอมเล็ก ห้าเอฟซีมึงอย่าลืมที่ มาดสวย นี่ยังหมัดมาเอามาเนี่ยเนี่ยพบแล้ว นี่นี่
อันนี้เราจะ
ด่างกันมาเลยนี่ด่างกัน
จงอางเนี่ย
นี่ด่างกันเห็นไหม
โอ้ โห
นั่น แล้วก็
ลูกเลย
นั่งเลยนะแถวนี้ยังมันเอออะไร นั่งเลยนะทุกคน
เอาไปเพาะไว้ก่อนทุกคนลูกมันสวยดี
เดี๋ยวพาไปเจอก่อนนะ
มันสวยดีนะ ต้นลูกต้นเล็กๆนะ
ใช่เล็กๆนี่คือน่ารักครับทุกคน
น่ารักนะ
นี่เห็นไหมทุกคนนี่คือเล็งพญาจงอาง สวยเอาไม่หมดเลยพี่ เวลาเจอพระกระดุงอะไรวะเนี่ยพี่ บอกเลยว่าของแท้พี่แหละ อือแต่ว่าที่ว่าดังจริงๆกันคือหายากนะพี่มันไม่ใช่ได้ง่าย เฮ้ยซุปเปอร์เฮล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 จิงกลางมา โอ้มาตัวนี้ดังแล้วมา ไล่หินอ่อนเพลงมาดู ทอกลาวทุกคนทอกลาว ช่วยลาวตัวนี้มาดูเนี่ยดังจริงอืมโอ้ยนี่ดังทั้งใบเลย ฮัลล่ะจุดไปจุดนั้นอืมเอางานตื้อ
โอ้ทุกคน หินอ่อนไหม หินอ่อน
เอาขุดไปนี้มาดึงอันนี้ก็ได้เอา หินอ่อนนี่นอนเนี่ยดังไปจุดไปจุดเรื่องมาดู เห็นแล้วไม้สวย เซ็กเซ็กเอฟซีเออละ
ลูกมันทุกคนดู
ใช่อย่าไปคอยเจอเลยเอฟซี
ไม่เราเอาไปสะสม
แล้วไม้นี่ด่างขาวทั้งปีเลยนี่ด่างขี้นกเลยนี่
เดี๋ยวเอาไปสะสมก่อนทุกคน
ใช่เอฟ ซี เดี๋ยวพอมันพังก็หนักหนักเลย เอฟ ซี บอกเลยว่า ถึงยามก็ที่หาไม่ได้แล้วมันหายาก เอฟ ซี ตอนนี้เรายังหาได้เลย เราต้องมาเก็บไอ้หมวดนี้หมวดนี้ได้เหลานี่มาดูดังไอ้เหลามาด นี่เหลามาดูนี่ก็รู้มาหนึ่งมาดลองมานี่หมวดนี้เต็มหมดนี้เล็กหมดนี้
ด่างอะไร
ด่างไม่ด่างไม่รู้นี่เล็กๆหมดนี่เอาก่อนนี่ นี่นี่เล็กๆหมดนู่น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 กระลุมหมด
โอ้ลายสวยทุกคนเออใบยาวด้วย
เหนื่อยแล้ว เอฟ ซี ขนาดนั้น
เริ่มมากแล้วทุกคนเออเอาต้นนี้ก่อนนะ
ใช่แต่ว่าเลือกต้นที่ดูก่อนนึงหมัดใช่
เริ่มเลือกแล้ว เริ่มมากแล้ว
ต้องเลือกแล้ว เอฟ ซี พอเจอเยอะๆเราต้องเลือกแล้ว
ใช่เริ่มมากแล้วทุกคนเออ
เห็นก็บอกว่านัดแรง เอฟ ซี พอนัดแรงเราก็มาพบ พบพบเล็งมาแล้วจริงเลย เอฟ ซี โอ้ลงมาต้นนี้ดังจริง โอ้ยสิดังเพราะไม่ดาวเงี้ย
โอ้ต้นนี้ทุกคน
คุณลาวมาคุณลาวคุณลาวทกมาทก
เอาเลย สวย
ทางต้นลาวมาเด้อ
นี่ทุกคนด่างไหม
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ
นี่
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ
เอาก่อน
บอกแล้วมาด
ดังไม่ดังไม่รู้เอาก่อน
บอกแล้ว
ได้เป็นจงอางไม่ด่างก็เป็นแค่
อืม ไม่อ่างมันก็ขอบออกมาเด้อ
นี่นี่ต้นไหน
น้อย
นี่
น้อย
นี่
อร่อย
นี่มันคือต้นอะไร
ฮ่าจงอางด่าง
นี่ทุกคน
ไม่รู้มาด
มันคือต้นอะไร
ต้นปักเป็ดละมาด
ไม่ใช่นี่ ใช่สวยนี่
เอฟ ซี มาตกใจต้นปักเป็ด
นี่นี่นี่
ครับ
ใช่สวย
จัดไปมาด
ตกแล้ว
ตกเลย
นี่ก็ต้นอะไรนะทุกคนนี่
อ่างมาต้นนี้ดังให้เรามาดู
นี่ทุกคน
มาดนี่จงอางดังให้เรา มาดมึงเหยียดมือไม่พอแล้ว
มือเต็มแล้วมือเอาไปตั้งก่อน
ใช่เดี๋ยวทกต้นนี้ก่อนแรงหมัดต้นนี้ดังกัน
โอเค
เอฟซีทกยากเลยเอฟซีกันนั้น อือไปเดี๋ยวเงินไปตั้งก่อนดีกว่ามันเยอะนะทุกคน ใครสนใจก็ ทุกคนใครสนใจก็ ต้นหนึ่งสามพันแปดนะทุกคน อันไหนมึงเหยียดขายแต่สามพันแปดนี่ตั้งเต็มที่บ้านหมดแล้ว
เนี่ยมาปิดก่อนดีกว่า
โอเคจัดไปหมัดแป๊บนึง โอ้มึงเหยียดจะพาเราไปปลูกเรื่องมาโดยช่วยนัดนี้ ทุกคนนี่ใครสนใจทักมาสวยมากเลยไหม อือ สวยนัดออกมาโดยจริงรอ อือทุกคน เจอแล้วครับพี่น้องนี่ตามมามานานเทนนาน อืมสวยพูด โลเอฟซีนี่
ชัดด้วยต้นนี้
นี่มาต้นเลย
ไม่รู้
โอ้โลมอด
ชัดเรื่องอื่น
โลนี่แหละของทุกคนนี่ต้นด่างของเท แล้วนี่มันนี่ก็ด่าง โอ้ดิ้งมาจงอางลาว จงอางด่างเรื่องมาเลยนะข่าววันนี้ทีจ้ะ โลเรามาพบดงแล้วทุกคนโลนี่มาต้นนี้ก็ขาวแพงเลย อืมใครที่เอาก็ทักมานะครับผมด่างวันนี้
โอ้เยอะเนาะ
เยอะแดงมาเดินคนไม่หมดมาจงอาง
นี่
เดจงอาง
โอ้ต้นนี้สวย
สวยใบห้ามด่างไหม
ใช่ ใบหินลายหินอ่อน
น่าด่างให้ด่างมาดู
หินอ่อนไหมอย่าหินอ่อน
สวย
สวยมันนี่
นิ่งมาต้นนึงกัน
เดี๋ยวนะ สวยพี่แรงมาก
หินอ่อนแล้วลาวถึงว่าละ
ทุกคนเลยสวยพี่แรงมาก
ห้องหมดก็ได้ยินดู มานี่ของจริง
โอ้โหโอ้โหลายจะสวย
นิ่งมา นี่ตรงนี้ดังจริง
ลายจะสวยนี่
ไม่อันนี้ดังจริงอันนี้สวยจริงก็รอ เราดังกินนกเลย รอก็แล้วก็เองหมดมาดู ทอกไปเพิ่มมาทอกไปเพิ่มรอนี่มาลาวนี่
นี่ตกตกกันอันนี้สายพันธุ์ไหนร้านนี้
ทอกมาทอก ไม่รู้ดังกันมาเด้อ ทอกมาทอกโรงมานี่ตีตีนนี่เต็มหมด นี่ดังเหลืองไหมหมด อ่า
อ๋อนี่
เอฟ ซี น่ะ เรามาแค่บ้านของเพื่อนเรื่องหมด อือหือทุกคน มันคือดงจริงๆห่างมานี่แล้วรอ เราเพิ่งขุดแล้วเพนี้แต่ว่า อือหือ
สวนแล้วอ๋อ
ต้นถวนแล้วคือก็เอาไปหนอดแล้วพี่เหรอ
ฮะนี่นี่ดังไงจูด
ฮ่า เอฟ ซี
นี่ทุกคน
เจอของเป๊ก
นี่กัน
เรื่องมาดูจริงมันคิดตายเรื่องมาดู อืมลองมาดูเราขุดตั้งวันก็ไปหมดแล้วทางมามาดู
น่ารักสุด
เห็นว่า ขุดทั้งวันก็ไปหมดแล้ว เอฟ ซี แล้ววันนี้ อืมนัดเลย
ได้ไม่หมด
เอฟ ซี
นี่จากทุกคน
แจกแจกนี่ลาวมาโลตายเลย เอฟ ซี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวสวยผมเดี๋ยวเอาไม่หมด
ไม่รู้เอาไปก่อนมาเลย ไม่รู้นี่เอาไปก่อนนี่แล้วเราบอกแล้วเรามาหาจงอาง เอฟ ซี เรามาหาดงมัน พอเราพบเราต้องเอาหลบ เอฟ ซี อือนัดเอง อือ
สวยต้นใบยังเหลือง
ต้นหนึ่งสามพันห้าสามพันห้า เอฟ ซี นะหล่อมึงมาต้นนี้ห่อมึงเห็นด้วยแล้วมาดู นี่มา อืม
โอ้โหลายชัดสวย
โลหินอ่อนของแท้อันนี้มาดูทำพันห้าเลยนี่มา อือเอฟซีทำพันห้าแล้ว
ไม่ไม่ถึงน้ำมันไปได้หรอ รถเร็วเนี่ย
ลดลดมั่งไงหล่อสวยจริงมาดูนี่หล่อ
สวยสวยสวย
โอ้หล่อลายหินอ่อน
สวยไม่ใช่ต้นนี้ประมาณดี
ไม่ลาว
นี่ลายหินขัด
อืมยังทั้งปีหมดนี่ โอ้โหนี่ลาว เอฟ ซี
นี่ลายหินขัด
โอ้นี่บอลหินอ่าง ลายหินอ่างล่ะ
นี่ลาย
อือหือนี่สงสัยเรามา เรามาหาจงอางจริงๆแล้วยุงทั้งเพเลย เอฟ ซี เหรอล่ะ อือหือ อือหือ แมงมัดลายหินกัด เด้งมัดลายหินอ่อน
ที่ทางเท
หน่อยดังเท แมงมัด อือสวยมาก
อื ม
อือหื
เอาชัดเร็ว นี่ทุกคนหลังไม่ล่ะ
อ อือหือเด้งมาหลังจริงนี่ตอนเด้ อือขุดแล้วยังตอนนี้
ไม่
ขูดมาด อือนี่การมาด ลายหินขาดหมดมาเลยขุดได้หมด
อ่า อ่า
แต่ทีนี้ไม่มีที่ลง
ไม่มีที่โปรอ่า
หึ่งหมัดกล้วยเถื่อน ไม่มีบัตรประชาชน
อ่า
ไม่พบกับเขาบ้างน้องเห็นเนาะ พอแล้วมึงเห็นเด้อหรอ
อืมทุกคน
นัดเอง
อืม
ไม่คือเรามาทีเดียวเราไม่อยากมาหลายรอบ
ใช่แต่ถ้าเราไม่ต้องมานะหมดแล้วเว้ย
นี่นัดเองนี่กัน ใช่คือหลังเรานี่ก็ไม่ต้องมาแล้วห้างมานี่ดังลาว ตอนนี้สวย นี่ดังลาวมาดูดังให้ลาวมึงเห็นนะ
ดังก็คือนะมันอยู่นะ ไม่ได้ปีนี่ก็มากดังที
อืมจริง ขายไม่ได้
เดี๋ยวไม่รู้ดังเลยปีนี้ดังหมด
ขายไม่ได้ต้นนะว่าไอ้เปีย
อันนี้ข้างเก่าอยู่หรอมั้ง
อะไรนะ
ข้างกาวดำ
ไหน
นี่ตรงข้างกาวดำ
มึงมาจะขุดเอาไปปลูกเหรอ
ใช่
ขุดไปเรื่องมัด
ข้างกาวดำหายากกัน
รอ เอฟ ซี รอมัดนี่อืม รอคอยพบต้นกล้วยด่างต้นนี้ เอฟ ซี อะไรนี่ นี่เล็กๆนี่ก็รู้หมดนี่ ไม่พระเรื่องมาเลย
นี่ดังของจริง
ต้นอะไรอ่ะ ต้นเลย ต้นอะไร ไหน
อืม
อ่ะไม่ใช่ เอฟ ซี มันมาเริ่มร้อนแล้ว เอฟ ซี
นี่ดังของจริงไหมนี่
จริง ทกเลย เด็กกล้วยเถื่อนหนึ่งหมัดของจริง ตอนนี้ลางมาเดี๋ยวกล้วยเถื่อนว้า โอ้เราก็ต้นนี้มาดูเนาะ
นี่คือ ข้างข้าวดำนี่นี่
ใช่เอฟ ซี
นี่นี่มีดอกแล้วนี่
โอ้มัดขอบแล้วเอฟ ซี
ดอกแล้วทุกคน
เดี๋ยวมันจะหาอะไรก่อนนะ เอฟ ซี นะ ถึงว่าแม้อาจจะรอคนมาหาแล้ว เลนี่ก็ขุดกันยิงหมดแล้ว เอฟ ซี แต่บังเอียด ก็จะมาขุดเหล่านี้ เอาลงมาต้นนี้จะถูกมึงมาดูด่างจริงต้นนี้ อือเอฟ ซีลองมาดนี่ มาดนี่ มาดมาแต่งใบนี้ที่ ล่ะเงียดเหมือนชัดเลยมาดูล่ะนี่ เอฟ ซี
ชัดเลย
มึงมามาเลยต้นนี้ที่โล มาดชาวไม่ได้อยู่แค่บ้านคุณมาหรือ
ข้างขาวขาวอ่ะ
ไม่รู้ขาวรู้ดำมังหมัดมาในต้นนี้หมัดจะร้องเลยดังอ้าเลยหมัด อือหมัด
น้อย
ยกใบนี้ขึ้นหมัด ยกใบนี้ขึ้นถ่ายน้องๆแน่พึ่งเลยหมัดรอ
ล่อ
หมัดเลยรอ
ล่อจะสวย
จริงมาดูจัดหมัดคูด เรื่องหมัดนุ่งใบล่างก็สวยหมัดล่ะบนหมัดนะ สาวน้อยแป้งปะ
คือจะไม่ตกเป้งสีชมพูไม่มีด้วย นี่เดี๋ยวนะแต่ว่าจะเป็นสีชมพูมี
อื อไม่รู้มาดู ตอนนี้หาดังๆคนหมัด เสียมพูหมัด
เริ่มบอกเป็นชมพู
ได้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 เดี๋ยวมึงจะชี้ให้นะ โอ้โหหมัดอันนี้กล้วยเถื่อนชัดๆออกมาดู กล้วยเถื่อนแดงเพ่งเลย คือคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เอฟ ซี แต่ว่าอร่อยนะบอกเลย
ได้ใช่ครับ
ใช่ เอฟ ซี ได้ตื่นเต้นกับบังเอียดใน เอฟ ซี มันน่าจะยาวแหละ ยาวแต่ว่าอร่อย เอฟ ซี มันแน่หนุกเลย
ไม่มีใครทุกคนอื่นได้กันมีหมดแล้ว
ไม่หนุกพูเลยนี่ เอฟ ซี ละถ่ายไม่หมดนี่ เอฟ ซี อ๋อละ ก็ลักเอหมดนะ เอฟ ซี
เนี่ยขาแล้วก็ต้นขา
ไหนอะ ไม่พบที่เดี๋ยวเลย
ไม่ขายได้ดู
ต้นโลโก้ไหมต้นโลโก้
ต้นขาวหายได้ดู
ส่วนยางเพื่อนนี่รอยกันมาดู เนาะ มาด ด่างให้เรามาต้นนี้ โอ้โห เอฟ ซี โอ้โหต้นนี้ฟอร์มสวยนัดเดิงมาดู จริง จริงต้นนะจงอางหมดมาเลยต้นนี้ความสวยนัดลงจริง โอ้โหห้ามนัดเลยจริง ทุกคน ทุกคนว่าสวยเหมือนบังเอียดคิดไหม สวยนัดเลยนี่ต้นนี้จริงไง แล้วก็มันสวยจริงมาดูหรอ สงสัยต้นนี้อาจจะราคาแพงกว่าเดิม ขุดไม่ค่อยออกกันนั่นโล รอลูกมันเต็มเลยข้างล่างนะไอพี่นะ อือหือ มันลูกมันเต็มเลยแต่มันอยากจะ ไว้มันเป็นหลับบ้างนะ โอ้ลงมาต้นนี้ความสวยหนักมาดูหรอ จริงต้นนี้ความสวยหนักอืมมาเลย
โอ้สวยนี่ต้นนี้สี่สี่ใบเรื่องอยู่
โอ้สวยจริง ด่างกันมาดูอืม
มันสวยนาน
ด่างกันอืม
โอ้
โอ้ต้นนี้แหละขึ้นฟอร์มได้หมด
ความสวยมาก
อืมแล้วลูกมันไม่เอามานี่
ใส่ต่างก็สวยเลย
ห้างหมัด
เยอะแล้ว
ลูกมันจะเก็บหมด อัลลอฮ์บอกบัด
มันจะหาแต่ไม่เป็นสีฟู
ได้ได้เดี๋ยวเม็ดเลยให้หมด ฮัลโหลเอฟซีคลักใครหมด ใครอยากได้ก็ทักเก็ตเงินมานะเพราะว่าบางเงี้ยจะขายต้นหนึ่งสามพันแปดขึ้นเลยเหล่าหมัด อืมขึ้นเลยเหล่า สามพันห้าไม่มีใครซื้อขายสามพันแปดเหล่า โอเคโอเค เดี๋ยวมันจะพาไปเรื่อยๆเดินเรื่อยๆนะ เผื่อว่าพบเด็ดๆสักอันนะ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้เราถอนหมด เอฟ ซี บอกเลย มาบางเอียด โรยเลย เอฟ ซี ของแท้เลย เลยนะคน ทำคลิปมั่งเลย เลยไหมอ๋อ เจ๊ก เอฟ ซี ยังเงี้ยพาไปตั้งโกน หนักเนียน เดินเลยพบเลย เอฟ ซี อืมโรย อืมนาด อืมเจ๊กเจ๊ก ฮัลละ อืม อืมไหนมึงมาตั้งไว้ตรงไหนไม่รู้เดียว อืม มาตั้งไว้ตรงไหนเดียวจงอาง เรียบโร เอฟ ซี มันลงที่ เด้เด้มาตั้งไว้ตรงนี้ เอฟ ซี มาเร็ว นี่นี่ทุกคน
นี่ทุกคนเป็นไงล่ะ
เอาหมัดเอาตาย
ตาย
เอา
ตายทุกคน
เอาละ เอาตาย
นี่ทุกคน
ตายหมัด
นี่ทุกคนเพียบทุกคนเลย
นี่ครับพญาจงอางของแท้ครับยังเต็มเลยนะครับคลิปนี้ก็คุ้มนะครับวันนี้ก็ได้ไปหลายแสนนะครับเพราะว่าเราจะขายนอนหนึ่งสามพันแปดโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากใครสนใจทักกินมาชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ใครอย่าลืม subscribe และพวกบังเอียดเซ็นประกาศได้ไหมโอ้ยทุยไม่ใช่พวกบังเอียดได้ไหมใน อี พี หน้าวันนี้เลยก่อนสวัสดีครับ